ดูเด็กน้อยนะครับ นี่ดูครับความชันนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไปดิ
มาครับ มาครับ
ไปเลย
มาครับ มาครับ ตั้งให้ดี ตั้งให้ดี ปวดเลย ปวดเลย เออ เออ โอ้
ใหม่ดิ เทคใหม่ เทคใหม่ดิ
มาครับ มาครับ มันต้องขึ้นปุ๊บแล้วไปเลยพี่ เออ
เด็กสร้างช่างโทษครับ
ปัด เออ ไป
เออ
มา มา
เออ เฮ้ย ดูการสลับตูดด้วย เออ
ไป เออ อุ้ย ได้วะ ไปหน่อยนึง อีกหน่อยนึง เออ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ได้วะ ขามันได้วะ
เย็ด
ไปครับ
เออ เออ
เป็นหลายไปได้
เป็นหลายเลย เอา เออ เฮ้ย เฮ้ย จะสุดแล้ว จะสุดแล้ว เฮ้ย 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 เออ เออ เออ
มาครับ มาครับ มาแล้วขึ้นมา เออ งั้นดิ เอ้ย งัดหน่อย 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 ปิดไป ปิดไป